ไงทำไปเมื่อกี้ดีกว่าเดิมไหมครับ
ครับ ดีครับผมลื่นเลย
คนละเรื่องเลยเนาะ
คนละเรื่องเลยครับเปลี่ยนเลยรถใหม่เลยครับ
เพราะว่ากองมัน เออกองมันตัด อันนี้แคปที่ว่าสองพันเจ็ดเบนซินนะ อันนี้ไม่ค่อยดีเห็นไหมครับ
เต็มไม่ไม่
อ่าอันนี้พอได้อยู่
เต็มไม่ตรง
อันนี้นะอ่า
สีหยด ตอนนี้เป็นไง
แสดงว่าเศษตอนไปเปลี่ยนไอ้นั่นอ่ะมันเข้าไป แล้วก็เลยฉีดไม่เข้า อ่า หยดเลยนะ
อ่า
อ่ามันก็เลยทำให้มันกินน้ำมัน
อืม
เศษมันเข้าไป แล้วมันก็วิ่งไม่ดีด้วย อ่ะ เห็นไหมพอมันหยดเยอะมันก็จะเยอะเลย <laughs> อ่าที่บอกว่าวิ่งไม่ออกมันมันกินน้ำมันถ้าเป็นรถติดแก๊สเนี่ย
อ่า
หายทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน
ครับ
โอเคอันนี้เดี๋ยวเอามาแก้ไขโอเคนะครับนะครับครับครับ
ครับผม
เห็นไหมตัวกรองเนี่ยเห็นไหมมันมีเศษออกมาเห็นไหมเศษเศษที่เป็นขุยๆเห็นไหม
ครับหมดแล้วครับข้างใน
ครับ
เออคือตไอตัวที่ที่ตอนที่เราเขาเปลี่ยนกรองเบนซินอ่ะ
ครับ
เขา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 เปลี่ยนไหมหรือเขาเปลี่ยนกรองเบนซินได้ไหมหรือแค่เปลี่ยนแค่ปั๊มติ๊ก
โอ้โห
พี่ดูพี่
รุ่นรุ่น
นี่นี่ดู
ดูตัวนี้ พี่ดูตัวนี้เดี๋ยวอ่ะเอาเอาเอาพี่ดีกว่ามันทรายเลยครับเนี่ย อ่า นั่นไหมครับน่ะ
เห็นทรายไหม
ครับ เป็นเมตรเลย
คือคือตอนเปลี่ยนปั๊มติ๊กเขาเปลี่ยนกรองเบนซินไหม
ของของผมมันไม่มีกองเบนซินตัวผมอะ
มี
ตัวต้องต้องตัวปีสองพันสิบสอง
ไม่มันมีมันมีตัวมีตัวตัวตัวกรองครับอยู่ในอยู่ในตัวเคสมันอ่ะ
อ๋อในเคสข้างใน
นี่
ใช่ใช่
เหรอ
นี่อันนี้ยิ่งหนัก
อ๋อในเคสข้างในไม่รู้เลย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ยิ่งหนัก
คือคือเศษมันเข้าไปกองแล้วกองกองหยาบไม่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 ทำงานเลยครับ
อืม
มีแต่ทรายเต็มเลย
ครับ
ยังไงยังไงไปฝากไปดูกองนะครับถ้างั้นหัวฉีดทำไปก็จะตันอีกนะ
กองเหรออยู่ในปั๊มติดเหรอพี่
กองเบนซิน ใช่มันอยู่ในเคสปั๊มติ๊กอยู่ในเสื้อครับ
อ่ะปั๊มติดมันเปลี่ยนทั้งชุดเลยไงชุดใหม่ไปเลยอ่ะผมก็เลยไม่รู้
มันไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่า
หรือมันอาจจะเป็นของเก่าที่มันมีปัญหาแล้วเปลี่ยนใหม่อาจจะไม่ได้เป็นแล้ว
ของเก่าที่คา อาจจะคาอยู่ก็ได้งั้นเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะแต่ถ้าวิ่งไงก็ว่ากันอีกทีนึงแต่เป็นเศษทรายเลยนะ
ครับครับ
โอเคนะอันนี้เห็นเห็นต้นเพจแล้วนะได้ครับเป็นทรายเลยครับ
ครับ ครับผม
อันนี้หลังทำนะครับ เดี๋ยวมาดูโฟกัน เนี่ยคนละเรื่องเลย
ครับ
เมื่อกี้มันแทบจะไม่ออกเลยนะอ่า
ครับครับ
ถ้าเศษเนี่ยมันไปตันหมดเลยกองเกิงเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
ครับ
โอเค โอลิงชุดซ่อมก็เปลี่ยนให้ใหม่ คนละ คนละเรื่องเลย
ครับ
โอเคเท่ากันแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยคนละเรื่องเนาะเรื่องครับคุณครับ
ครับ
นี่ไงทำไปเมื่อกี้ดีกว่าเดิมไหมครับ
ครับ ดีครับผมลื่นเลย
คนละเรื่องเลยเนาะ
คนละเรื่องเลยครับเปลี่ยนเลยรถใหม่เลยครับ
เพราะว่ากองมัน กองมันตันเลยนะแล้วก็ซอฟต์แวร์อัดให้ใหม่
ครับผม ครับผม
ดีกว่าเดิมเยอะนะ
ดีครับผม
ขอบคุณมากครับรบกวนเลยครับ ขอบคุณมากครับ